ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในวันที่ 20 นะฮะวันที่ 20 เนี่ย มกราคมเนี่ยดาวศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรเป็นดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนสุภะ นะฮะไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ การอุปมาอุปไมยดวงดาวในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้นนะครับ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะฮะมีโอกาสที่จะ ได้เงินเข้ามามากขึ้นแต่จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ดาวการเงินไปควงคู่กับดาวพุธเป็นดาวประจำตัว นะฮะแล้วก็ร่วมกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรนะฮะ แปลว่าจะมีเงินเพิ่มเข้ามาในกระเป๋าบางท่านได้รับเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียว นะฮะแล้วก็รวมไปถึงว่า จะมีโอกาสเสียเงินไปกับการเข้าสังคม เสียเงินไปกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวจะมีการเสียเงินไปกับสิ่งที่เรียกว่าบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะ จะมีการเสียเงินไปกับการเจ็บป่วยของตัวเราคนใกล้ตัวด้วยในช่วงระหว่างนี้นะฮะไป1เดือนเนี่ย นะฮะ จะมีญาติพี่น้องคนในครอบครัวมาพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทอง จะได้ใช้เงินไปกับการทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ ในดวงดาวเนี่ยมันจะมี ดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาว เจ้าเรือนสุภะด้วยได้ตำแหน่งมหาจักรมีการพัฒนาปัญญานะมีการพัฒนาความรู้ หรือได้ความรู้บางสิ่งมานะครับ แล้วก็จะมีโชคจากคนที่อายุมากกว่าที่คนที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะมีผู้ใหญ่นำความพึงพอใจมาให้หรือมาดีกับคุณได้นะฮะ นะแต่ว่า ในดวงดาวได้โชคจากผู้ใหญ่ผู้ชายก็ได้นะมันแปลอย่างนั้นก็ได้ ได้ติดต่อกับญาติ มากขึ้นมีญาติเดินทางมาหาที่บ้าน นะฮะ หรือมีการติดต่อมากขึ้นนะฮะ เดินเอกสารนะอาจจะมีการเดินเอกสารเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะฮะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือเอกสารเกี่ยวกับคนในครอบครัว ในดวงเนี่ยมันจะมีดาวศุกร์จริงๆเนี่ยดาวศุกร์ยังโคจรเด่นไป2จังหวะนะจังหวะที่2ก็คือ20จังหวะแรก20มกราไปจนถึง13กุมภา13กุมภาก็โคจรในตำแหน่งที่เรียกเทวีโชคด้วย นะก็ยังมีมุมที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของเงินเงินทองทอง2เดือนนี้ ขาดเงินก็ เชื่อว่าเงินจะเข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ในดวงเนี่ยจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมดึงดูดต้องจิตต้องตาต้องใจผู้พบเห็นด้วย ใครที่รอเสียเงินไปกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ก็รีบๆเสียไปนะแก้ดวงไป นะบางก็คือกลางๆเดือนหน้าเนี่ยจะเสียเงินไปกับคนที่อ่อนกว่าเด็กกว่าหรือบางท่านจะมีการลงทุนเกิดขึ้นบางท่านได้เงินจากการลงทุนก็ได้ หรือมีบุตรบริวารมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะฮะ บางคนได้แบบ คือดาวเนี่ยมันจะมีดาว พุธเนี่ย ย้ายเข้าราศีมังกรวันที่29นะฮะ ตั้งแต่วันที่29ไปเนี่ยไปจนถึงประมาณวันที่14กุมภาเนี่ยอาจจะผุดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา หรือท่านใดทำงานร่วมกับบุตรหลานบริวารในช่วงนี้นะฮะ ก็ให้เครดิตเขาให้มากก็แล้วกันจะเกิดสิ่งที่ดีได้นะฮะเพราะดาวการงานไปอยู่เรือนปุตตะ มันแปลว่ามีการผุดโครงการใหม่ๆหรือว่า มีงานให้รับผิดชอบตั้งแต่แบบไม้จิ้มฟันยันเรือรบก็ได้นะมีเรื่องจุกจิกเกิดขึ้นกับงานมีเหตุการณ์ที่ต้องเอาใจไปผูกพันหรือไปคิดเรื่องบุตรบริวารเด็กคนอ่อนกว่าด้วยก็ได้นะ ในดวงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดวงตอนเนี้ย ภาพรวมเนี่ยดาวพฤหัสยังเคลื่อนในจุดมรณะอยู่ไปจนถึงเมษา นะบางคนได้มรดก นะไม่ได้โชคจากความตาย หรือได้โชคจากการเสียอะไรบางอย่างไป มันแปลว่ามีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย นะบางคนจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือย้ายที่อยู่ก็ให้ย้ายซะนะฮะ ถ้าไม่ได้ย้ายก็จะแปลว่า จะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือเพื่อนบ้านหรือเกี่ยวกับหลักทรัพย์ยวดยานพาหนะ แล้วก็ราหูมันเล็งด้วยนะถ้าย้ายไม่ได้ก็ให้เปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนสีที่เคยใช้สีของที่นอนผ้าปู นะทิศทางการนอนต่างๆนะฮะทาสีบ้านใหม่ได้ยิ่งดีนะ คือจริงๆดวงคุณจะเปลี่ยนในหลังประมาณสักวันที่30เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวปัญญา เป็นดาวแห่งการขยับขยาย นะฮะโคจรเข้าสู่จุดสุภะแปลว่าจุดแห่งความเจริญจุดแห่งปัญญาจุดแห่งเป้าหมายใหม่ๆและตีโกนเข้ามาหาลัคนานะฮะ ปัญญาจะเกิดนะฮะจะก่อเกิดสิ่งต่างๆมีครรลองชีวิตใหม่ๆเข้ามามีความก้าวหน้าใหม่ๆมีแนวทางใหม่ๆบางทีที่ช่วงที่ผ่านมาบางทีอาจจะมีสิ่งมาบิดบังปิดบังปิดกั้นปัญญา นะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอหลัง30เมษาเนี่ยนะฮะ มันจะทำอะไรมันจะแทงตลอดนะฮะจะมีผู้ใหญ่มาหนุนหลังมาช่วยเหลือใครเคยมีปัญหาผู้ใหญ่ก็จะเคลียร์ได้ก็จะดีขึ้น นะแล้วก็ จะมีโอกาสได้หลักทรัพย์ได้สินทรัพย์ต่างๆด้วยนะครับนะ ตั้งแต่30เมษาไป1ปี ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะฮะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะหรือเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะตั้งแต่30เมษาไป1ปี นะใครเป็นหมอเป็นแพทย์นะฮะต่างๆนะใครเป็นครูเป็นอาจารย์อย่างนี้ก็จะดีนะฮะทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนำเข้าส่งออกตรงนี้ดีนะครับธุรกิจการสอนการศึกษาอย่างนี้ดี แต่ช่วงนี้ก็ต้องประคับประคองให้มันผ่าน30เมษาไปแต่ภาพรวมแล้วราหูยังเล็งดวงชะตาให้ระวังถูกหลอกถูกโกงถูกเบี้ยวถูกหักหลังถูกหลอกลวงเจอคนลวง ระวังของหายระวังคนทำของใส่แม้กระทั่งเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งนะครับบางคนเจอลักซ้อนซ่อนเงื่อน บางคนมีต่างเพศที่ไม่ใช่แฟนคุณมาเกี่ยวพันกับคุณนะฮะก็เกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งแฟนคุณก็นอกลู่นอกทางเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้มีบททดสอบความรักครั้งใหญ่ในรอบ18ปีที่ราหูเล็งชะตาไปจนถึงกลางปี68ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมาคับประคองใครไม่ใช่คู่อาจจะจากกันก่อนกลางปี68แล้วมีคนใหม่เข้ามานะครับใครใช่คู่ก็จะผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะฮะ พยายามอย่ามีหุ้นส่วนเป็นไปได้นะครับ ถ้ามีก็ต้องรอบคอบให้มากๆนะครับฉะนั้นแล้วราหูเล็งชะตานะเป็นดวงพินทุบาท นะครับนิติกรรมคู่ทุกประเภท ต้องระวังแม้กระทั่งการขัดแย้งกับต่างเพศ คนรักคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับ การเจ็บป่วยต่างๆก็ต้องระวังด้วยนะครับราศีกันนะราหูเล็งดวงชะตา ใครที่เปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ๆก็ให้เปลี่ยนไปเลยเพราะราหูเข้ามาเปลี่ยนแปลงดวงชะตา ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ดวงคนเราไม่เหมือนกันนี่ผมทายรวมๆนะฮะสำหรับราศีกันนะใครที่มีอุปสรรคชีวิตเยอะๆนะครับ นะผมแนะนำเลยนะฮะ อยากจะมีเครื่องรางเอาไว้ปัดเป่านะเอาไว้หนุนดวงชะตานะ เป็นเครื่องรางโบราณนะฮะอันนี้ก็เป็นสิงห์นะฮะเป็นสิงห์นโมพุทธายะเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะที่ใช้เป็นตัวแทนการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาราชสีห์นะครับอันนี้ก็ปลุกเสกตามตำราโบราณ ใช้ปัดเป่าอุปสรรคทุกด้านนะฮะ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะฮะแม้กระทั่งกันคุณไสยนะใครคิดร้ายนะฮะต่างๆนะใครที่มีศัตรูหรือว่ามีอุปสรรคในชีวิตต่างๆเนี่ยก็แนะนำนี้เลยนะครับเอาไป บูชานะฮะติดตัวห้อยคอเลี่ยมทองได้ก็สวยนะฮะนี่ก็คือสิงห์นโมพุทธายะนะ หรือท่านใดแบบ อยากจะเสริมในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงโชคลาภนะฮะ ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยนะฮะการมีชีวิตที่ยืนยาวก็แนะนำนี่เลยนี่คือเต่าสุวรรณกัจฉปะเต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมีนะฮะ นี่ก็เป็นเครื่องรางโบราณใช้เป็นการเป็นตัวแทนการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเต่ามีการลงอักขระโบราณใต้ท้องเต่านะฮะ เครื่องรางทุกอย่างเนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยเป็นเครื่องรางที่สร้างจากสามศาสตร์นะหนึ่งคือพุทธศาสตร์หมายถึงว่า เป็นตัวแทนการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ ในชาดก ต่างๆนะฮะ นะเป็นเครื่องรางที่เกจิโบราณเขาก็สร้างกันมานะฮะเยอะนะฮะแล้วก็ มีการปลุกเสกตามตำราโบราณนั่นคือหลักเทวศาสตร์และก็มีการหาตำแหน่งดวงดาวในการปลุกเสกนั่นคือหลักวิชาโหราศาสตร์บวกกันผนวกกับสามศาสตร์ นะทำให้ได้เครื่องรางที่มีพลังงานนะอันนี้ก็ บางคนบูชาไปก็ถูกหวยนะฮะ ได้รางวัลใหญ่เลยก็มีนะแต่ว่า ก็มาเล่าสู่กันฟังนะ หรือท่านใดเนี่ยราหูเล็งเนี่ยใช้ตัวนี้ก็ได้นะปัดเป่าอุปสรรคอันนี้เสริมทั้งเป็นเมตตามหาลาภมหานิยมแคล้วคลาดด้วย นะอันนี้ก็คือพระควัมปตินะฮะเป็นเครื่องรางโบราณพระควัมมาจากคำว่าพระควา เป็นพุทธลักษณะของพระอรหันต์นะฮะเป็นเหมือนเป็นพระเครื่อง ที่ทรงนิโรธสมาบัติก็คือปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดปากปิดทวารหนักทวารเบานะฮะ นะเป็นการสำรวมระวัง อายตนะทั้ง6ก็ว่าได้นะฮะ นะก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะนะก็ ผู้ใดบูชาก็จะปัดเป่าอุปสรรค ลดอิทธิพลมืดของราหูนะฮะนี่พระควัมปติ หรือถ้าจะเสริมในเรื่องของการพูดนะการเจรจาการสื่อสารนะฮะการขายอย่างเงี้ยนะฮะแนะนำนี้เลยนี่คือ ตะกรุดนกคุ้ม8ทิศนี่เป็นเครื่องรางโบราณเช่นกันนะฮะใช้เป็นตัวแทนการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นลูกนกคุ้มมีวาจาอันศักดิ์สิทธิ์นะครับนะก็คืออธิษฐานจิตนะฮะไม่ให้ไฟมอดดับไม่ให้ไฟมาเผารังตัวเองนะฮะเป็นลูกนกอยู่นะฮะไฟยังมอดดับด้วยบารมีบุญ ฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะขายคล่องขายดีนะผู้ใดบูชาและอันนี้ก็จะกันไฟกันภัยกันศัตรูทั้ง8ทิศด้วยนะฮะเสริมทรัพย์สินเงินทองด้วยนะตะกรุดนกคุ้ม8ทิศนะฮะท่านใดอยากได้ก็ถามดูแอดมินดูนะ จริงๆเครื่องรางเนี่ยมีประสบการณ์นะ ในส่วนของ ตะกรุดนกคุ้มอย่างเงี้ยนะฮะคนได้ไปเขาค้าขายดีขึ้นนะ ครับนะก็ บางท่านเนี่ยบูชาพญาเต่าไปก็ถูกหวยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมีพญาเสือนั่งอย่างนี้ก็ได้นะสะสมบารมีนะครับ นี่เป็นเครื่องรางนะมียันเถาะรันโตมียันมะอาอุมียันนะ นะฮะเป็นยันโบราณที่ขลังมากแล้วก็เสริมเรื่องอำนาจวาสนาขั้นตำแหน่งนะฮะมีท่านหนึ่งบูชาไปก็ได้ขั้นได้ตำแหน่งได้โปรโมทเมื่อปลายปีเนี่ยนะครับ นะก็ อันนี้ก็เสริมในเรื่องของโชคลาภนะฮะปัดเป่าคุณไสยต่างๆนะเจ้านายเอ็นดูลูกน้องเกรงใจนะพญาเสือนั่งสะสมบารมีตรงนี้นะครับ นะก็ วันนี้นะครับสวัสดีครับ